สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็ของก็มีเยอะอยู่แต่ว่าอันนี้มันก็แค่คร่าวๆเป็นตัวอย่างนะคะ ก็ราคาแรกเป็นราคายี่สิบก็มาดูราคายี่สิบกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นราคายี่สิบนะ ก็จะเป็นพวกเห็ดเลยนะ อันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยไม่มีตะกร้า นี่ก็จะเป็นพวกเห็ดนะคะ ก็นิ่มสโลชิงนะ ก็จริงๆมีของอีกนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ อันนี้อยู่อันนี้อยู่อยุธยานะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะ นี่ก็จะเป็นหัวเห็ดนะคะ เป็นไซมิดีนะสั่งให้รู้เรื่องด้วยนะคะ ก็สนใจสินค้าตรงไหนก็แคปรูปมานะ นี่นะ ก็จะเป็นรอยัลซองนะคะ แต่จริงๆนะของก็มีอีกนะคะที่บ้านนะ อันนี้เอามาแค่คร่าวๆนะคะ ก็ตอนตอนจริงๆก็เอามาหลายชิ้นแต่ก็หมดเหลือชิ้นเดียวนะคะ แต่แต่ว่าอันนี้เป็นของแค่ของตัวอย่างนะคะ ที่บ้านมีอีกนะ ยี่สิบบาทแล้ว อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างสองอันเท่านั้นนะ ก็จริงๆของก็อยู่ที่บ้านอีกนะคะ อันนี้ถ่ายมือเดียวเนาะ ก็จะเป็นพวกอุ้มเท้าแม่กับอุ้มเท้าสุนัขนะคะ ก็จะมีทั้งแบบนี้นะ มี สามชิ้นนะ แล้วก็อีกแบบอ้อมีสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้นะ แล้วก็เป็นไอติมอะไรก็ไม่รู้เราไม่รู้จักชื่อนะ นิ่มสโตทุกชิ้นนะ แล้วก็เป็นผลไม้นะคะ ผลไม้มีแค่สองชิ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อมาเพิ่มนะคะ จะไปรับมาเพิ่มนะ เป็นผลไม้แบบพวกลูกพีช ลูกท้อ ส้ม มังคุด สับปะรดนะคะ แล้วก็จะมีครัวซองนะ แต่ของจริงก็มีเยอะนะคะ แต่อยู่ที่บ้านเนาะ แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นนะ เป็นหน้าต่างๆ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะคะ
กลับไปพักเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปโรงพยาบาล
แล้วก็นี่นะ ก็พวกนี้ก็จะเป็นราคา ยี่สิบ บาทนะ ราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ต่อไปก็จะเป็นราคา สามสิบ บาทเนาะ ก็นี้ก็จะเป็นราคา สามสิบ บาทนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นไข่กูเดธรรมานะ เป็นแบบนอนอยู่ในไข่นะคะ นิ่มสโลมากๆเลยนะ
ก็เท่านั้นเอง
มีสองชิ้นนะ
ขอโทษนะ แล้วที่ไม่ต้องมาขอบคุณ
แล้วก็จะเป็นไอติมอ้วนนะคะ
ทำไม
จริงๆเขามีเยอะกว่านี้นะ
มันแสบร้อนไม่มีหัวใจ แต่รางวัลร้ายที่นั่น
มีสีชมพูกับสีขาวนะคะ
ไม่นะ ใจ
ก็จะเป็นไอติมแท่งนะคะ นิ่มสโลชิ้นนะ
ที่สอบผ่านแล้วไปนคร
ก็จะเป็นมากะลองนะคะ
หืม
ก็นิ่มสโลชิ้นนะ
ฉันเหมือนเมื่อก่อนไหม
ก็จะเป็นไอติมอย่างนี้นะ ไอติมโคนนะคะ สองชั้น
แต่เป็นคนแรกที่มาที่
ก็สนใจชิ้นไหนก็แคปรูปมานะ
และช่วยปกป้อง
อย่างสุดท้ายก็จะเป็นปลาไทยากิ